สวัสดีคนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกๆท่านนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำวันที่ หนึ่งถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนวันอาทิตย์จะเกิดเดือนไหน จะเกิดราศีไหนปีไหน ขอแค่คุณเกิดวันอาทิตย์ก็สามารถติดตามรับฟังและรับชมคลิปนี้ได้ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ คนวันอาทิตย์เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แต่สำหรับท่านใดสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับ Somma Taro ทักแชท Facebook Somma พยากรณ์ ราคาเริ่มต้น สาม คำถามทั่วไปแค่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ห้า คำถาม เก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าใครจะถามแค่เรื่องของความรัก เน้นความรักเฉพาะเจาะจง สาม คำถาม เก้าสิบเก้า บาท หรือถ้าใครสนใจอยากจะเปิดพื้นดวงถามได้ไม่จำกัดคำถาม อันนี้จะต้องนัดเวลาแล้วก็โทรคุยกันนะคะ ครึ่งชั่วโมง สองร้อยห้าสิบเก้า บาท หนึ่งชั่วโมง สามร้อยห้าสิบ บาท ส้มมาพยากรณ์ยินดีให้บริการทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวคนวันอาทิตย์ฝากกดแชร์ด้วยนะ อย่าลืมกดแชร์นะ แล้วก็อย่าคอมเมนต์เป็นอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สิ่งหนึ่งที่เป็นข่าวดี ข่าวดีสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ส้มมาต้องบอกเลยนะ คือเรื่องเงิน เพราะไพ่ราชาถือเหรียญเกิดขึ้นเนี่ย หมายถึงเรื่องของเศรษฐี หรือนักธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จ หรือคุณมีเกณฑ์จะมีโชคลาภ หรือมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนอะไรบางอย่าง ดังนั้นได้ยินดังนี้แล้ว ขอคนวันอาทิตย์คนละหนึ่งแชร์ แชร์ไปให้โลกได้รู้ ให้คนวันอาทิตย์คนอื่นๆเขาได้รับพลังบวกนี้ หลังจากที่คนวันอาทิตย์ได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ ได้บุกบ่าฝ่าดง ได้บุกบ่าฝ่าฟัน ได้มุ่งมั่น ได้ต่อสู้ กับปัญหาและอุปสรรค อย่างที่ส้มมาบอกไปในสัปดาห์ก่อนๆว่า คนวันอาทิตย์เหนื่อยหน่อยนะ แต่คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน ดังนั้นเนี่ย เป็นเงินก็ดี เป็นลาภยศสรรเสริญก็ดี เป็นโชคลาภก็ดี หรือเป็นความสำเร็จอันเนื่องมาจากการทำงานประสบความสำเร็จ มันเป็นงานที่เหนื่อยแหละ คือคนวันอาทิตย์เนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นศูนย์กลางจักรวาล คุณจะเป็นผู้นำ คุณจะเป็นแกนกลาง โลกต้องหมุนรอบตัวคุณก็จริงอยู่ แต่การที่คุณเป็นผู้นำองค์กร เป็นผู้นำครอบครัว เป็นหัวหน้า คุณจะต้องมีภาระมากกว่าคนอื่น และต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาระความรับผิดชอบมันก็เป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้สู้ เหนื่อยหน่อยนะ แต่ประสบความสำเร็จ มันเป็นความสำเร็จที่ต้องมา แลกกับหยาดเหงื่อทั้งแรงกายและแรงใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ใช้เวลาตรงนี้ทุ่มเทนะคะ แล้วไพ่หกดาบบ่งบอกว่าเวลาจะเป็นตัวกำหนด แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นมันจะช้าหรือมันจะเร็วก็อยู่ที่หนึ่งสติปัญญาของคุณ สองอยู่ที่ใจของคุณ สามอยู่ที่ความมุ่งมั่นและความพยายามของคุณ คนขยันคนพยายามยังไงก็ประสบความสำเร็จ ดังนั้นในสัปดาห์นี้เนี่ย มันเหมือนว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยไปสู้รบ ไปสู้รบไปตีเอาบ้านเอาเมืองมา ในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอคอยข่าวดีได้เลยนะคะ ถ้าเป็นภาษากระเทยก็จะเรียกว่ามงลงแล้วนะคะ คนวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น อาจจะทำให้คนวันอาทิตย์จะต้องเดินทางไกล หรือมีเรื่องของเกณฑ์การเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือบางคนอาจจะต้องย้ายไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง ส่วนในเรื่องของเจ้าของธุรกิจกิจการ คนที่ทำการค้า คนวันอาทิตย์ที่มีหัวการค้า ก่อนหน้านี้อาจจะบุกเบิก หรือว่าเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยท้อเหลือเกิน รอบนี้นักธุรกิจทั้งหลาย พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย คนเกิดวันอาทิตย์กำลังจะได้รับเงินก้อน หรือความสำเร็จกำลังจะมาถึงคุณแล้ว แล้วที่สำคัญใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของต่างชาติ เล่นหุ้นลงทุนหรืองานออนไลน์ทุกประเภททุกรูปแบบกำลังจะส่งผลดี มันอาจจะไม่ได้แบบว่าปุบปับฉับพลันรับโชคหรือว่าได้กำไรหรือได้เงินก้อน มันอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ยังไงส้มมาเอาหัวเป็นประกันเลยว่าได้รับความสำเร็จแน่นอน ส่วนในเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ย จริงๆแล้วนอกจากโบนัส นอกจากตัวเงินเดือนจะเพิ่ม ตำแหน่งจะเพิ่ม อาจจะมีเงินก้อนอะไรบางอย่างที่เป็นค่าตอบแทน เป็นค่าเหนื่อยให้กับคนวันอาทิตย์ หรือบางคนเนี่ย นอกจากแรงกายแรงใจที่ทุ่มเทไปแล้วจะให้ได้งาน ให้ได้เงินแล้วเนี่ย มันอาจจะมีในเรื่องของโชคลาภที่เกิดจากการเดินทาง ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของการถูกหวยหรือความโชคดีประสบความสำเร็จในเรื่องของค้าขาย หรือเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง คนอ้วนๆลงพุงอยู่แบบนี้แล้วถือเหรียญอยู่แบบนี้ แนะนำว่าให้ขอพรองค์พระพิฆเนศนะคะ โอมศรีคเนสายนมหา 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 กราบสักการะขอพรองค์พระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการงานการค้าหรือเรื่องเงินเรื่องทอง จะทำสิ่งใดก็ขอสำเร็จสมหวังดังใจทุกประการ น้องๆหนูๆที่รอคอยการสอบเข้าศึกษาต่อในระดับใดๆก็ตาม ขอให้น้องตั้งใจมากกว่านี้หน่อยนะ มันไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่ในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎเนี่ย บอกแล้วว่าเราต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจ แล้วก็ต้องใช้ความพยายาม เหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จ แต่ในกรณีที่ใครจะต้องการตัวช่วย Somma ก็จะมีวัตถุมงคลหรือเป็นหินมงคลนะคะ อันนี้มาจากสปอนเซอร์ใจดีที่สนับสนุนช่อง Somma Taro ก็คือเพจจินนี่มีหินใน Facebook หรือ Instagram จินนี่มีหินนะคะ อันนี้เป็นหินอย่างดีเป็นหินตาเสือสามนักษัตร แต่จริงๆนะมีหินหลากหลายมากมายชนิดนะคะ มีหินอีกหลายประเภทเลย สามารถที่จะแจ้งวันเดือนปีเกิดกับแอดมินนะ แล้วแอดมินจะคำนวณดูว่าเฮ้ยคนอยู่คุณอยู่ธาตุอะไร แล้วคุณเนี่ยเหมาะกับหินประเภทไหนนะคะ ก็ลองทักแชท Facebook ไปได้ จินนี่มีหิน เดี๋ยว Somma จะแปะลิงก์หรือว่าจะแนบไว้ให้ด้านใต้คลิปนี้นะคะ สนใจก็ทักไปได้เลยคือหินสวยมากๆ ราคาหลักร้อยเท่านั้น แล้วก็เสริมเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภ โดยเฉพาะคนที่หวังเรื่องของการถูกหวยโชคลาภหรือเรื่องของเงินเงินทองทองนะ สำเร็จสมหวังดังใจขอบคุณนะคะ จินนี่มีหินที่สปอนเซอร์ช่อง YouTube Somma Taro นะคะ ส่วนในเรื่องของ ความรักคนวันอาทิตย์เนี่ยความรักตอนนี้เนี่ยสำหรับคนโสดเลยนะ มีเกณฑ์จะมีแฟน มีเกณฑ์จะมีแฟนเป็นเศรษฐีนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมีเกณฑ์จะได้แฟนเป็นเศรษฐี เป็นนักธุรกิจ เป็นเจ้าสัว หรือเป็นคนที่บ้านรวยมากๆว่าอย่างนั้นเถอะ หรืออาจจะเป็นนักลงทุนต่างชาติแบบนี้ก็เป็นได้ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะ มีเกณฑ์จะได้แฟนที่แบบได้แฟนรวยอะ ได้ผู้หญิงที่เป็นไฮโซหรืออยู่ในแวดวงชาติตระกูลชั้นสูง แต่มันอาจจะเป็นความรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเป็นความรักที่อาจจะได้พบเจอกันจากการเดินทางก็เป็นได้ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่ล่ะ คนมีคู่ช่วงนี้ก็มีเรื่องของการก่อร่างสร้างตน มีเรื่องของการทำมาหากิน ความเป็นปึกแผ่นความมั่นคงสำหรับชีวิตคู่หรือการสร้างครอบครัวเป็นสิ่งที่ดี แต่ในระยะนี้คนวันอาทิตย์ที่มีคู่อาจจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกันบ้าง หรือบางคนเนี่ยอาจจะด้วยว่าอยู่ไกลกันหรือเดินทางบ่อยๆไม่ค่อยมีเวลาให้กัน การสื่อสารคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะส่วนใครที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ Somma ก็ต้องใช้คำพูดที่คลาสสิกที่สุดนะ เวลาจะเยียวยาทุกสิ่งไพ่ไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะเลิกกันนะคะ แต่มันอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกัน หรือมันเป็นความทิฐิมานะต่างคนอยากจะเอาชนะซึ่งกันและกัน มันเลยทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น พยายามใช้เวลาในการเยียวยาสภาพจิตใจของทั้งสองคนนะ แต่โดยรวมแล้วครอบครัวก็ยังเป็นครอบครัว ครอบครัวของคุณจะกลับมาเป็นครอบครัวแล้วก็จะกลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิม ไพ่ไม่ได้บอกถึงเรื่องของการเลิกราหย่าร้าง เพราะฉะนั้นทำใจให้สบาย ส่วนเรื่อง สุขภาพ ส้มมะเป็นห่วงคนวันอาทิตย์นะ ไพ่อ้วนลงพุงขนาดเนี้ย อย่ากินเยอะนะ คนวันอาทิตย์ น้ำหนักตัวจะขึ้น อ้วนลงพุงแบบนี้ไม่ดีนะคะ ไม่ดีนะคะ ออกกำลังกายด้วยนะคะ โรคอ้วนน่ากลัวนะคะ โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดัน หรือพวกคอเลสเตอรอล กับคนที่มีปัญหาในเรื่องของไขมันอุดตันในเส้นเลือด หรือใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจอยู่แล้ว คนวันอาทิตย์กินอาหารที่ดีและมีประโยชน์ด้วยนะคะ กรุณาออกกำลังกายด้วย ส้มมะขอร้องคนวันอาทิตย์เลยนะ กินเยอะกินได้ แต่ให้กินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วอย่าลืมออกกำลังกาย ไขมันอุดตันเส้นเลือดเนี่ย หรือโรคคอเลสเตอรอลเนี่ย มันจะส่งผลต่อหลอดเลือดเส้นเลือดในสมอง หรือเลือดไปเลี้ยงหัวใจอ่ะ มันอันตรายนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคหัวใจนะ หรือคนที่เป็นโรคอ้วนอยู่แล้วเนี่ย เบาวงเบาหวานมันก็สุ่มเสี่ยง เพราะฉะนั้นด้วยรักและปรารถนาดีส้มมะเป็นห่วงทุกๆคน อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย อย่าลืมไหว้ขอพรพระพิฆเนศเสริมดวงนะคะ ส่วนถ้าใครสนใจกำไลหินทักไปที่เพจ Facebook Jinnimeehin หรือ Instagram Jinnimeehin ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์ Somma Taro ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ